ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูเทเสา วันนี้ช่างชุดหนึ่งก็เทเสา ชุดหนึ่งก็ เตรียมพ่นสีเหล็กขึ้นโครงหลังคา นะครับลักษณะสีเหล็กเนี้ย เหล็กใช้เป็นความหนาสองมิลนะครับ สองมิลลักษณะของ ของ วัสดุของหลังคาก็คือ เป็นเมทัลชีตนะครับ ศูนย์จุดสามห้ามิลนะครับ ก็ใช้เหล็กก็ไม่ต้องไม่ต้องหนามากเป็นโครงเรือร่มนะครับ อันนี้ก็เป็นการพ่นสีนะครับ ลักษณะสีพ่นกันสนิมก็จะเป็นมีสี แดงๆอันนี้ อันนี้ผมก็ใช้เป็นสีเทานะครับสีเทายี่ห้อนกเป็ด นะครับอันนี้คือ ช่าง เตรียมพ่นสีนะครับ ลักษณะการพ่นก็วางอย่างนี้นะครับ ไล่ๆไป แต่ก็ใช้นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้คือแต่ อันนี้คือการทำ นะครับ ตัวนี้คือสีนะครับเป็นกล่องสองสี่ นะครับ การทำเป็น นิ้วสาม นะครับหนาสองมิล นี่จะขึ้นไล่กันสองไซส์นะครับนี่ไซส์ไซส์หนึ่งแล้วบ่ายจะขึ้นไซส์หนึ่งนะครับ อุปกรณ์พ่นสีก็มีอะไรบ้างมีแปรงนะครับสายลมปั๊มโลบะ นะครับพ่นแดดจัดๆก็ประมาณสองชั่วโมงแห้ง เวลาพ่นสีก็จะพ่นหนาหน่อยนะครับ บางครั้งอาจจะพ่นถึงสองเที่ยว นะครับ พ่นสีกันสนิมโดยเฉพาะ นะครับ ยี่ห้อนกเป็ดนะครับราคาแพงหน่อยก็จบไม่ลอกไม่ ไม่ลอกไม่ล่อน นะครับ ทีมงานของช่างโครงเหล็กก็ทีมงานฟักทองมันนะครับของ ช่างชัดชัย นะครับรับ มุงคาทั่วภาคอีสาน นะครับโซนโคราชทั้งหมดเลยนะครับ การพ่นสีก็จะวางเหล็กชิด ถ้าถ้าจะชิดกันนะครับก็ห่างกันแค่ประมาณสักสองนิ้วนิ้วหนึ่ง นะครับเพื่อให้ลองสี มันเข้าไปด้านข้างได้นะครับ เวลาซื้ออุปกรณ์นะครับจะซื้อมาเป็นล็อตเลยนะครับอย่างเช่น ลวดเชื่อมก็ซื้อยกลังนะครับ อย่างนี้ก็ซื้อเป็นยกถังใหญ่ไปเลยนะครับทีละสองถังสามถัง นะครับลวดเชื่อม ไฟไฟเบอร์ลงมาทีละห่อใหญ่เลยนะครับมันจะ save cost ค่าใช้จ่ายของ ของผู้เหมาได้นะครับ ความยาวของเหล็กรูปพรรณทั่วไปนะครับหกเมตรนะครับ ความยาวเหล็กรูปพรรณอันนี้คือเขาเรียกว่าเหล็กรูปพรรณ นะครับไม่ใช่เหล็กโครงสร้างถ้าเหล็กโครงสร้างยาวสิบเมตรสิบสองเมตรนะครับ ทีนี้ก็พ่นทิ้งไว้นะครับก็สักวันสองวันก็เดี๋ยวค่อยขึ้นโครงคานะครับก็ทีมงานตั้งเสา เดี๋ยวขึ้นโครงคาก็ โอเคละนะครับ เทเสาก็สองวันนะครับแกะแบบได้ นะครับ อันนี้ก็ สิบตารางเมตร ช่วงนี้หน้าฝนนะครับพอตั้งเสาเสร็จผมก็ขึ้นโครงคามุงเลยนะครับ ช่างเวลาฝนตก จะได้ทำงานได้ นะครับฝนตกได้ทำงานได้ไม่งั้นก็ ทำทันหยุดจุดนะครับช่างก็ไม่มีรายได้แล้วก็ ผู้รับเหมางานไม่เดินนะครับก็ตั้งเสาเสร็จก็ เดี๋ยวมุงหลังคาเลย นะครับ โอเคครับวิธีการพ่นสีเหล็กก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมครับ